ออกแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ ไปโลด บ่มีน้ำหูน้ำตานำดอก
คนกกอก คนกกอกทยอยออก ทยอยออก มันเป็นหยังฮะ
เจ้ายังได้ที่ไปบัดนี้ย่าชิ
นั่นแหละ ข้อยย้านอยู่เดี๋ยวนี้นะ ข้อยละไห้แล้วนี่
เออ
น้ำตาข้อยไหลแล้วนี่สิ
สิไห้บ่
ไห้
เอาลองไห้ดู
ไห้แล้ว
ลองไห้บ่ลูก ซอสเด็ด เอาสิเอาซอสเด็ดบ่ลูก ย่าชิร้องไห้
กลัวได้ไปทีหลังแนน
เมียงสิกลับไปอยู่บ้านบ่
แม่น
กลับไปอยู่
เอาพูดเรื่องจริงเรื่องเล่น พี่ก็พูดจริงพูดเล่นไปเลย
อีหลี อีหลี
เอาอีหลีอ่ะ
ผัวให้กลับไปอยู่บ้าน
โอ้ สามีให้กลับไปอยู่บ้าน
ไปเลี้ยงลูก
ไปเลี้ยงลูก ลูกไม่มีใครอยู่ด้วย
แล้วแอดแนนไปแล้ว ไปแล้ว
แอดแนน
ไปอีกคนหนึ่งแล้ว แล้วเราล่ะ เฮ้ย เราต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวเราได้แบบต่างประเทศต่างชาติสนใจ
เราเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองได้แล้ว เพื่อนอยู่ด้วยเขาไปกันหมดแล้วอ่ะ เพื่อนอยู่ด้วยเขาไปกันหมดแล้ว ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
แต่มันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดเอาเอง คิดเอาเอง พี่ไม่พูดนะ คิดเอาเอง
ไม่เกี่ยว
เอาจริงๆ อันนี้เรื่องจริงอ่ะแนน เออ พี่ไม่รู้จริงอ่ะเนี่ย อ๋อ เนี่ย แนนเนี่ยแหละ
เขายังไม่ได้ทำคลิป ไม่ทำนาย พูดอยู่ พูดอยู่ว่ายังไม่ได้ทำคลิป
โอ้ ตายแล้ว
ว่าแนนจะกลับละ จะกลับสิ้นเดือนนี้
เราได้คลิปก่อนเพื่อนเลย
แนน เฮาได้คลิปก่อนเพื่อน
เนี่ย เลย เจ้าลบ เจ้าอย่าเพิ่งลง
หาดราม่าให้กันเนี่ยก็จะได้
โอ้ ตายแล้วเลย สาวๆ อยู่ทุ่งนากันสิไปเบิด เหลือแต่ผู้เฒ่าในบัดนี้
เหลือแต่ สว แล้วบัดนี้ เออ งงๆ งี้ๆ
บัดนี้ก็สิบ่มานั่น พี่ถ้าผู้เฒ่าบัดนี้นะ เออ
บ่
เออ เออ มีแต่มาเนี่ย ไหนไปเจอแต่ย่าชี ย่าชีนี่ เนี่ย ไหนจะสิไปบัดนี้ เจ้าไป เจ้าไปซะไป
เออ เฮ็ดหยัง
ให้สาวๆ เขาอยู่ซะไป
บ่เปลี่ยนกัน
แบบทุ่งนามันก็สิมีสีสันไป
บ่ โอ้ย
อันนี้
คันย่าไปนี่เหงาเด้ เหงา บ่มีผู้หยอกเด้ บ่มีผู้ว่าเด้ เออ อันคนบางคนล่ะ
เออ ใครอยู่บ่มีคนจ่มให้แน่เนาะ
แม่น
เออ ถ้าย่าชีบ่อยู่จักสิจ่มให้ผู้ใดเด้
แม่น สิบ่มีเสลอสลาเด้
บ่ให้ผู้อื่นเขาเจ้าก็สิเครียดนะ
แม่น
บ่ให้ย่าชี ย่าชีแล้วค่อยบ่เครียด
แม่น
เออ บ่ให้ผู้อื่นเขาเจ้าสิซังข่อยเด้
บ่
แม่นบ่ย่าชี
อ๋อ
ย่า เว้าให้ย่าชีนี่สิซังข่อยบ่ได้ ข่อยก็ว่าคือเก่าอะนะ
บ่
เออ
โอ้ย ข่อยก็ใจหายอยู่ได้ ลูกหลานสิลากลับเบิดแล้ว
ลูกหลานเจ้าก็สิไปเบิดแล้วเปรี้ยวเมื่อไหร่
แม่น
เปรี้ยวเมื่อไหร่
ต้องรอแบบสายฝอสายอะไรเข้ามาก่อน แล้วค่อยเดินทางไปต่างประเทศ
สิไปต่างประเทศพุ้นเด้มัน มันบ่ได้ไปใกล้ๆ ได้ฝั่งลาวพุ้นละ
ฝั่งลาว ต่างประเทศข่อยก็ได้ว่าไปไกล ข่อยคิดไปทางยุโรปไปเด้ที่ไหนได้เพื่อนบ้านเขานี่เอง
บ่
อย่าไอ้ชี้เอาซะแบบราคาตกปุ๊กเลยตอนแรกข่อยคิดไปบุญอะหายุโรปเลย
อ่ะ อ่ะก็มันอยู่
พ่อจะบอกว่าฟังเล่าเนี่ยตกปุ๊กเลยราคา
แม่นบ่ มันก็อีหลี
ไอ้เปียวตกลงเลยนี่เลยเปียวเอ้ย
มันอยู่ใกล้แล้ว
โอ้
มันอยู่ใกล้ลาวเว้ย
ย่าชีพูดซะเสียเลยเขาออกจะไปยุโรปอันนี้ไปลาวหมดวะ
ไปยุโรปไปเกาหลีญี่ปุ่น
เออ เจ้านี่นะ
มันใกล้ลาวเว้ยเนาะต่างประเทศ
พูดพอปู่เพนเลยนะประเทศเพนนะ ประเทศนั้น
ประเทศหยัง
อันลุงเตาเนี่ยเราอยู่ประเทศหยังเขาก็ลืมแล้วเราว่าอยู่ ประเทศหยังเนาะ
อยู่ว่าเขา
เอาลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เขาแซวเล่นๆนะคะ
ก็แซวเล่นๆซื้อเลยครับผมนะ
อืม
เอาแน่น
เอาแน่นว่าจังใด
จะไปเมื่อไหร่ฮะ
อิหยัง
เอาบอสเลยไปพิษณุโลกก่อนบอกให้ นั่นสิไปก่อนเล่นมาเนี่ยกลับบ้านก่อนเล่นมาเนี่ย
พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเลย
พอดีสิ้นเดือนพอดี
ตายแล้ว
เป๊ะครับ
อันนี้บอกลุงกับป้ายังเนี่ย
บอกแล้ว
คุยกันแล้ว
รู้กันหมดแล้ว
โอ้มีแต่พี่ที่ยังไม่รู้ใช่ไหม
แม่นถ้าตัวเนี่ย
ก็พี่ไม่
แล้วก็
เอ้ย
ยังไม่ได้ทำคลิปใช่ไหม
ยังไม่ทำ
โอเคเราได้ก่อนเพื่อนแล้วทีเนี้ย ซอสเด็ด
ซอสเด็ดว่าจังใด
โอ้นะ ไปลีเนี่ย ตายแล้วไปกวนไปอีกว่าวันเนี้ย ตะกี้ยังมีคนเห็นกวน
กะสวนั่นเด้
อู้สวกวนได้แต่เจ้าผู้เดียวกันแล้วข้างเรา กวนป้าดาแล้วก็ค่าเสียหยาอยู่นะ ถ้าติกวนป้าดาแล้วก็ค่าเสียหยาอยู่นะ
ตอนนี้ไม่ได้เสีย
เอาก็นานมาเถอะค่ะเจ้าบอกเขาแล้ว
บ่แล้วประดาแต่งตัวแล้วไหมไม่ได้ไล่ซื้อบ่
แต่งตัวไปเลย
ไม่ได้ไล่ซื้อบ่
เออหาเว้าไปเนาะ
ฮะ
โอ้ย
เอาประดาไม่ได้ไล่ซื้อบ่
ไม่ได้
ก็เจ้าบอกให้เอาป้าไทยบ้านกับพี่แอนสิมาประดาอย่างอีก
บอกกันแล้วว่าได้ประดาโอ้
เออว่าเข้าไปในคลิปเอง
นึกว่า อ้าวนึกว่ามีไม่ใช่ค่อยไม่ได้อ่านไลน์มาตามคิว
ตัวเองเป็นคนพูด
ตามคิวตามคิว พ่อก็ไม่รู้เนาะ
เอามันเดี๋ยวนี้มันมาเป็นคิวหรอบ่
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ เมฆนะคะก็เปิดท้องฟ้านะคะ เปิดท้องฟ้า ลำโพงอยู่นี่นี่นี่ ตอนเช้าก็จะเก็บ ฮะ เออ ดอกไม้นะคะ ดอกทานตะวันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ อาทิตย์สีแดง ความสวยงดงามของท้องฟ้านะคะ กับองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เข้าใส่นี่เลยนะคะ หอนค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ช่วยดูให้ถึง 4 นาทีขึ้นด้วยนะคะ FC ทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจให้ย่านะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านล่วงหน้านะคะ ที่ชมคลิปไลค์นะคะ ให้ย่า 4 นาทีนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนนะคะ FC ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ทั่วโลกนะคะ ที่ยังอยู่กับพวกเรานะคะ ที่โคกหนองนา ยังมาเป็นกำลังใจให้ สว นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ